ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโค้ชเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน add ไลน์มาที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างอาตาลันตาพบซามโดเรีย ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลา 02.45 น.อาตาลันตาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซามโดเรีย โดยเจ้าบ้านอาตาลันตาฟอร์มของพวกเขาในช่วงนี้ตกไปเยอะ 8 เกมหลังสุดเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งทีมเยือนซามโดเรีย ผลงานของพวกเขาก็ยังไม่ได้อยู่ระดับที่ดี 10 นัดหลังสุดเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น มองดูแล้วเกมนี้อาตาลันตาได้เปรียบกว่าเยอะ เฮียช้างหล่อมากฟันธงอาตาลันตามีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ